สวัสดีครับพบกับสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์เช้านี้ผมมีนัดอยู่ที่ท่าเรือคลองตะเพิ่มกับยามเช้าที่อากาศแดดกำลังดีน้ำขึ้นเต็มคลองจะว่าไปผมเองก็เป็นเด็กคลองมาก่อนเป็นคนพื้นที่ตั้งแต่เกิดจึงคุ้นชินกับสายน้ำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเหตุที่ผมมาที่ท่าเรือคลองตะเพิ่มเช้านี้ก็เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปรู้จักกับศาลเจ้าแห่งหนึ่งซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่มากๆนั่นก็คือศาลเจ้าแม่อาม้าครับ แต่การที่จะไปศาลเจ้าแม่อาม้ามีสองทางคือ หนึ่ง จะต้องนั่งเรือออกไปทางทะเล สอง นั่งเรือเข้ามายังคลองตะเพิ่มและเดินต่อไปอีกประมาณแปดร้อยเมตรซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั่งเรือออกไปทางทะเลนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้อากาศแดดกำลังดีท้องทะเลเงียบสงบเราขับเรือออกไปเลาะชายฝั่งทะเลมองเห็นธรรมชาติของบ้านเราป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเห็นชาวประมงหาปลากางอวนดักตะข่ายเป็นวิถีชีวิตที่ดูเรียบง่ายพออยู่พอเพียงและทำให้รู้ว่าบ้านเรามีทรัพยากรธรรมชาติมากสุดขนานับเลยครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือแนวเสาไฟฟ้าที่กันคลื่นช่วยลดแรงกระแทกการการกัดเซาะแนวชายฝั่งนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะครับว่าพื้นน้ำที่เรากำลังแล่นเรืออยู่ตรงนี้เคยเป็นพื้นดินและเป็นหมู่บ้านมาก่อนแต่เนื่องด้วยน้ำทะเลกัดเซาะทำให้กลายเป็นพื้นน้ำอย่างที่เห็นในปัจจุบันเลยครับเป็นไงล่ะครับน่ากลัวไหมล่ะครับนี่แหละครับภัยเงียบที่หลายคนยังไม่รู้กว่าจะรู้ตัวอีกทีอาจจะแก้ไม่ทันสายไปแล้วก็เป็นได้นะครับ เราใช้เวลานั่งเรือประมาณยี่สิบนาทีจากนั้นก็เข้ามาในคลองเล็กๆที่เขาเรียกว่าคลองแหลมสิงห์ครับเข้ามาในป่าชายเลนที่รกทึบอีกประมาณสามร้อยเมตรถึงแล้วนะครับศาลเจ้าแม่อาม้าจุดหมายที่เราตามมาในครั้งนี้ ตามประวัติศาลเจ้าแม่อาม้านะครับตามคำบอกเล่าของคนสมัยก่อนที่เล่าสืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่นนะครับเจ้าแม่อาม้าเป็นหุ่นไม้สลักความสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรมากับเรือสำเภาจีนและเกิดเรือแตกและลอยน้ำมาชาวบ้านพบก็นำมาตั้งศาลเป็นที่เคารพศูนย์รวมที่พึ่งทางใจของชาวบ้านตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเป็นเวลากว่าสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นที่เลื่องลือของคนในพื้นที่และละแวกใกล้เคียงนะครับมีเรื่องเล่าขานกันมากมายถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่อาม้า
ก็ลอยน้ำมาแล้วคนที่เขาเก็บได้จะเป็นคนที่เนี่ย แล้วเขาก็เชิญขึ้นมา แล้วแต่ก่อนก็คงจะอยู่ทำที่อยู่เล็กๆแล้วก็มาปลูกศาล เป็นสามห้องสังกะสี หลงทางมาก็ยกมือบอกแกแม่ด้วยพาออกทางทีเถอะหลงทางลูกหลงทางบ้านจะไปไม่ถูกแล้วก็มีเสือออกมาเดินไปแล้วก็เดินตามเสือไปนะห่างๆก็ออกทางก็ไปบ้านถูก สมัยก่อนจะเดินไปไหนมาไหนมันป่าทั้งนั้น
แบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่ใช่เป็นวังแบบนี้นะ
โอ้ยไม่ใช่วังนี่เพิ่งมาเกิดตอนฉันรุ่นๆก็ยังเป็นป่าเลยเดินกันเป็นป่าเป็นช่องวังไม่มี โอ้ยถูกหวยนะเขามีคนทางไกลมาบ่อยนะคนคนทางไกลขึ้นเยอะนะขนาดเขาเดินมาเช่าเรือมานะสมัยเรือบินตกลองไปพูดดูนะสมัยเรือบินตกอ่ะโอ้ยสมัยนั่นก็จะเป็นร้อยแล้วที่เรือบินตกอ่ะแล้วมีแสมขึ้นเตี้ยๆฮะแล้วยังจ้างชาวบ้านแถวเนี้ยตัดแสมปูปูแล้วก็เอาดานเจ้าแม่ไปลองแล้วก็จุดธูปบอกเรือบินก็ขึ้นล่อนขึ้นได้เลย
ถ้าบนตัวเดิมไม่จะใช้เขาจะเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้านะท่านชอบกล้วยน้ำว้าแต่ถามว่าความศักดิ์สิทธิ์ท่านศักดิ์สิทธิ์
คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็เล่าให้ฟังว่าดั้งเดิมก็มีมาค่อนข้างนานมาก น่าจะมีอายุประมาณ สองร้อย กว่าปีขึ้นไป เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่ซึ่งจะมีความเคารพศรัทธาต่อองค์ย่าม้านี้เป็นจำนวนมากพอสมควร เมื่อก่อนนี้คนจะเยอะมาก เวลามีงานมีการก็เรือก็จะจอดเต็มคลองเลย มีทั้งคนภายนอกภายในคนต่างพื้นที่คนพื้นที่ใกล้เคียงก็เข้ามาศาลเดิมสภาพเสื่อมโทรมลงมาก เนื่องจากเอียงจนคาดว่าไม่นานก็คงจะหงายหลังลงคลองแน่ๆ ก็เลยหาปัจจัยต่างๆ ทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่ ก็เข้ามาช่วยกันบูรณะขึ้นมา
ขณะนี้นะครับศาลเจ้าแม่อาม้ากำลังอยู่ในช่วงบูรณะศาลใหม่ใครสนใจก็สามารถร่วมสมทบทุนร่วมกับชาวบ้านได้นะครับกับคุณพี่ชัชวาลย์ ตันเจริญนะครับเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าแม่อาม้าที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า และปีนี้นะครับศาลเจ้าแม่อาม้าก็ได้มีกำหนดจัดงานประจำปีนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับยังไงก็ขอฝากเชิญทุกท่านนะครับร่วมงานกันนะครับ และใครนะครับอยากจะมาเที่ยวชมหรือกราบไหว้เจ้าแม่อาม้าก็สามารถมาได้ทุกวันเลยนะครับมาลงเรือที่คลองตะเพิ่มบอกคนขับว่ามาศาลเจ้าแม่อาม้านอกจากท่านจะได้มากราบไหว้เจ้าแม่อาม้าแล้วยังจะได้นั่งเรือชมทะเลของบ้านเราชมป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ใกล้ชิดกับวิถีชาวบ้านซื้ออาหารทะเลสดๆนะครับจากเรือประมงที่เรียกว่าไม่มีที่ไหนจะสดกว่านี้อีกแล้วนะครับและชาวบ้านที่นี่ก็ใจดีด้วยนะครับบ้านเรายังมีอะไรดีๆอีกเยอะทรัพยากรธรรมชาติมากมายมหาศาลเพียงแค่หยิบขึ้นมาและโชว์บอกเขาง่ายๆเท่านี้ช่วยกันอนุรักษ์และดูแลบ้านเราให้น่าอยู่นะครับและพบกับสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์ได้ใหม่สวัสดีครับ